สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล ได้ข่าวว่าไทยบ้านนอกไปถอยรถมาใหม่ โอ้โห สวยมากนะคะนี่ ไทยบ้านนอกไปถอยรถมาใหม่ หรูจังเลย นั่งได้หลายคนนะ คันเบ้อเริ่มเลย นี่นะคะ ไทยบ้านนอกไปถอยรถมานะคะ ป้าแตน ป้าแตนก็นั่งอยู่นู่นนะคะ FC นะคะ กับไทยบ้านนอกนะคะ ลุงพลนะคะ โน่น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 นะคะ ถอยรถมาใหม่นะคะ ดีใจกับแทนไทยบ้านนอกด้วยนะคะ ไปแล้วไปแล้ว มากับรถคู่ชีพ จำเอา จำเอาไปใส่เนาะ ไทยบ้านนอก ทะเบียนอะไรคะนั่น ทะเบียนอีหยัง รถหรูแหม ทะเบียนอะไร ถอยรถใหม่อย่างหรูเลย ไทยบ้านนอก ดีใจกับไทยบ้านนอกด้วยนะคะ มีรถใหม่แล้วนะคะ แล้วคันแดงใช้เหมือนเดิมไหมคะ ใช้ได้เหมือนเดิมบ่ ใช้เหมือนเดิม ใช้ทีสองคันเลยเหรอ ล้อแม็กใหญ่เลยนะไทยบ้านนอก ดีใจด้วยนะคะ โอ้ ขอให้ถูกรางวัลเด้อ วันนี้วันเศรษฐี โอ้ วันนี้วันรวย แปรรถออกมาวันเฮงเฮงด้วยนะ โอ้ เสือพาไปยังไม่รู้เรื่องเลย ว่าไทยบ้านนอกแปรรถมาใหม่ เสือมัวแต่หลับในอยู่ ดีใจกับไทยบ้านนอกด้วยนะคะ ที่เอารถออกมาใหม่ ให้นั่งนำเด้อ คือสิได้นั่งนำอยู่ หม่องนั่งคือหลายแท้ ซื้อรถใหม่สหรูเชียว นั่งเลยเหรอ โอ้ มีล้อข้างหลังด้วย ระวังเขาถอดเอาล้อข้างหลังไปกินเด้อ ล้อข้างหลังต้องเก็บดีๆหน่อยเด้อ เดี๋ยวเขาจะถอดเอา นู่นมีล้อข้างหลังด้วยนะคะนั่น โอ้ มีล้ออะไหล่ด้วยนะคะ ล้ออะไหล่ของไทยบ้านนอกนะคะ ไทยบ้านนอกออกรถใหม่นะคะ ดีใจกับไทยบ้านนอกด้วยนะคะ FC นะคะ ซื้อรถใหม่มาแล้วนะคะ สวยทีเดียวนะคะ นี่จอดอยู่หน้าร้านพอดีเลยนะคะ นี่ มีล้อแม็กข้างหลังมีล้อสำรองด้วยเนาะ ทางนู้นกับบ้านแม่คำใสมีอะไรเนาะนั่น แม่เพียรก็มานะคะนู่น แม่เพียร นู่นคันเก่าของไทยบ้านนอกสีแดงนี่นะคะ นี่คันเก่านะคะ เขาบอกว่าเขาใช้ทีเดียวสองคันแล้วเขาจะขับยังไงพร้อมกันสองคันอะ เวลาขับคันแดงก็คันนี้จอดเหรอ โอ้ไทยบ้านนอกก็รวยเถอะเนาะมีรถสองคันพุ่นมานี่ ขับยังได้สิขับเบิดเนาะมานี่ ให้นั่งนำในเด้อคันใหม่ ดีใจกับไทยบ้านนอกเนาะได้รถใหม่นะคะ บ้านแม่คำใสก็นู่นทำกับข้าวกินนะคะนู่น เป็นตาแซบเด้อพุ่นลูกเพิ่นลูกสาวเพิ่นก็มา แม่เพียรก็มา วันนี้เงียบนิดหนึ่งนะคะ FC ไปหมดแล้วนะคะ มาดูรถหรูไทยบ้านนอกนะคะนี่ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะนู่นเจ้าของรถมาแล้วนะคะนู่น เจ้าของรถมาแล้วนะคะ มาแล้วเจ้าของรถมาแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ สวัสดีจ้าสำหรับรถไทยบ้านนอกคันใหม่คันหรูนะคะ คุณลุงก็ทำอะไรอีกเนาะทำงานต่อนะคะ
สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวรำกับ นางรำทั้งหมด 599 นางรำนะคะ นี่นะคะ เด็กสาวตัวน้อยๆก็มีนะนี่ สาวน้อยตื่นตั้งแต่กี่โมงลูก
ตี 5
เอ้ยตี 5ไหวหรือลูกโอ้ไหวไหมนี่ ยายจะสู้ได้ไหมเนาะ โอ้ยายสู้ได้หรือเปล่า โอ้น่ารักจังเลยนี่นะคะโอ้ตัวน้อยก็มา อุ้ยนี่ไงอีกหนึ่งคนนี่คุณลุงมาแล้วคุณ
โอ้ยลูกๆมาจุ่มอะไรกันตรงนี้จ๊ะ
ลุงมาแล้ว คุณลุงมาแล้วเห็นไหม
โอ้ยลูกๆมาจุ่มกัน
โอ้ เห็นคุณลุงหรือยัง
หันมาแทนแม่ ตรงนี้มีคนยืนไหม โอเค
มีค่ะ คุณลุงมาเห็นไหม
อะไรยังไม่ทันลำเลยเลือดกระเดาไหลแล้ว ไม่ใช่กำเดาเหรออ๋อ อ่ะ ตรงนี้ก็ยืนนี่เห็นไหมครับมันโค้ง คุณน้องอยู่นี่ค่ะลูกอยู่นี่ค่ะเออจ้า
ลุงก็มาดูความเรียบร้อยนะคะ FC นะคะ น่ารักมากเลยนะคะเห็นไหมเห็นคุณลุงหรือยังเคยเห็นคุณลุงพลไหม เคยเห็นไหมคะเคยเห็นไหม
เคย
โอ้คุณลุงหล่อไหม หล่อ น่ารักด้วย ลุงก็มาตรวจความเรียบร้อยนะคะ FC นะคะ ยายก็จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะ FC ยายจะไปรำแล้วนะคะ ไปก่อนเด้อ โอ้ยคนสวยใครแต่งหน้าให้สวยจังเลย ป้าสวยมาก ป้าหนูสวยอยู่แล้วเนาะอุ้ยขอภาพปกหน่อยสวยจังเลยป้า ตาสุดยอดยายสู้ไม่ได้ ยายก็จะไปทางฝั่งนู้นนะคะ FC นะคะ
ยูทูบเบอร์ค่ะลุงจิมมาเลยค่ะแถวนี้นะคะยูทูบเบอร์ฝั่งนี้นะคะ
ปู่ผ่องก็มานะคะนี่
เลยค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็ฝั่งยูทูบเบอร์เรานะคะ อะไรคะ
พอแล้วตั้งแถวเขาจะเอาคุณ
นะครับนางรำ
ตอนนี้นางรำอ้อมองค์ปู่เลยนะคะ FC นะคะ โอ้สวยงามมาก คนไหนได้ถ่ายก็วันนี้สวยจริงๆนะคะ
ฮัลโหลหนึ่งสอง
เสือกล้องเสืออยู่ไหน
นางรำ YouTube ครบหรือยังครับ จะครบแต่แค่ตอนรำเด้อ
ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์นะคะที่ทุ่งนาลุงพล
เอาไม้ตัวนั้นไปไว้กับลุงให้ลุงอยู่ที่เลย
ตอนนี้กำลังรออยู่นะคะ FC ยังไม่ได้รำนะคะ ตอนนี้เข้าแถวเฉยๆนะคะ ดูไปก่อนนะ